สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตกีฬาวอลเลย์บอลที่กำลังถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ ทั้งข่าวสาวไทยของเรานะครับที่เป็นประเด็นทางการเมือง นักกีฬาต่างชาติที่หลงรักแฟนวอลเลย์บอลไทย ความประทับใจของทุกคนนะครับที่ได้มาแข่งขันในสนามไทย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ยอดเยี่ยมมากเลยทีเดียวเราจะเริ่มต้นการอัปเดตตารางการแข่งขันในวันนี้ มีคู่ไหนบ้างนะครับที่แข่งผลแพ้ชนะจะส่งผลต่อ 8 ทีมสุดท้ายอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยสำหรับตารางการแข่งขันวันนี้มีทั้งหมด 6 คู่ สนามไทย 3 คู่ และก็สนามเกาหลีใต้อีก 3 คู่ ซึ่งก็ช่วงแรกนะครับเป็นเซอร์เบียเจอกับโดมินิกัน เกาหลีใต้เจอกับทางจีน อิตาลีเจอโครเอเชีย เยอรมันเจอ USA เนเธอร์แลนด์เจอแคนาดา และคู่ปิดท้ายในวันนี้เป็นไทยกับญี่ปุ่นมันแน่นอน สรุปการแข่งขันทั้งหมดนะครับ ตารางการแข่งขันของวันนี้ล่าสุดเป็นโปแลนด์ที่อยู่หัวตาราง และอันดับที่ 8 เป็นอิตาลี ส่วนสาวไทยของเราหมดสิทธิ์เข้า 8 ทีมสุดท้ายแล้ว แต่ทีมใดยังมีลุ้นบ้าง และการแข่งขันในวันนี้ พวกเขาจะต้องเอาชนะให้ได้แค่ไหน ถึงจะยังติด 1 ใน 8 นั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับคู่ที่น่าสนใจมากๆในวันนี้ก็คือเนเธอร์แลนด์อยู่อันดับ 9 แล้วก็แคนาดาอยู่อันดับที่ 11 ทั้ง 2 ทีมนี้แข่งชนะ 5 นะครับ แล้วก็คะแนนก็เป็น 17 และ 16 ใกล้เคียงกันมากๆ หมายความว่าถ้า 2 ทีมนี้เอาชนะทีมใดทีมหนึ่งเอาชนะก็จะเป็นชนะ 6 แล้วก็มีคะแนนอยู่ที่ 20 หรือว่าอยู่ที่ 19 นั่นแปลว่าอาจจะขึ้นไปถึงอันดับ 6 7 หรือ 8 ได้ในวันนี้ก็ต้องรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับ แคนาดาก็ฟอร์มมาแรงเหลือเกิน ส่วนเนเธอร์แลนด์ก็ต้านไม่อยู่ เพราะฉะนั้น 2 ทีมนี้ใครจะขึ้นไปเป็น1 ใน 8 ก็ต้องมาเช็คกันอีกที หลังจบการแข่งขันในวันนี้ ก็ฝากเชียร์นะครับ เวลา 17 นาฬิกาของวันนี้ที่สนามไทยของเรา ส่วนอีกคู่นะครับที่ลุ้นเป็น 8 ทีมสุดท้ายนั่นก็คือเซอร์เบียกับโดมินิกันสำหรับเซอร์เบียแล้วมีเปอร์เซ็นต์สูงนะครับที่จะขึ้นไปเป็น 8 ทีมสุดท้าย เนื่องจากทั้งผลการชนะนะครับ 5 ครั้งและมี 16 คะแนน ใกล้เคียงกับเนเธอร์แลนด์ และก็ที่สำคัญมีบอสโควิดมาร่วมในทีมด้วยทำให้มีโอกาสเอาชนะโดมินิกันได้ และก็ไม่แน่เหมือนกัน เพราะว่าโดมินิกันก็เพิ่งเอาชนะจีน 3-2 ทำให้การแข่งขันวันนี้ดูเข้มข้น และน่าติดตามสนใจมากๆนะครับสำหรับอีกคู่นะครับวันนี้เป็นญี่ปุ่นและไทยถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะติด 1 ใน 8 อยู่ล่าสุด แต่การเจอกับสาวไทยหากว่าพ่ายให้กับสาวไทย โอกาสที่ญี่ปุ่นจะร่วงหลุดออก1 ใน 8 มีสูงเหมือนกัน แต่ความเป็นญี่ปุ่นก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะเอาชนะสาวไทยได้ และหากญี่ปุ่นเอาชนะได้ ญี่ปุ่นจะขึ้นไปอันดับประมาณ 4-5 เลยของวันนี้ ก็ต้องร่วมลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไป เพราะว่าสาวไทยของเราก็ต้องการเอาชนะ ญี่ปุ่นก็ยังต้องการอยู่1ใน8เช่นกัน เพราะฉะนั้นแฟนวอลเลย์บอลที่เชียร์ทุกทีมเลยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬา เพราะว่านักกีฬาต้องการกำลังใจมากๆ โดยเฉพาะทีมที่มาแข่งที่ประเทศไทย ทุกทีมทุกคนต่างพูดถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี นอกสนามในสนามเหมือนแข่งที่บ้านตัวเอง กาบี้ก็บอกว่าหลงรักแฟนวอลเลย์บอลมาก เพราะว่าแฟนวอลเลย์บอลทำให้กาบี้มีความสุขและก็เชียร์อย่างมันเล่นอย่างเต็มที่ ก็เป็นกำลังใจ ส่วนสาวไทยของเราหากว่าการแข่งขันแพ้หรือชนะก็ยังคงติดตามแล้วก็เชียร์กันต่อไป และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือการใช้สัญลักษณ์ของทีมวอลเลย์บอลทั่วโลก ซึ่งก็อาจจะมีผลเกี่ยวกับการใช้สัญลักษณ์มือ ซึ่งตรงนี้มีหลายๆคนโยงเข้าเรื่องการเมือง แต่จริงๆแล้วกีฬาวอลเลย์บอลเขาเล่นอย่างอิสระ และก็เล่นอย่างมีมิตรภาพ สัญลักษณ์บางอย่างอาจจะใกล้เคียงกันหรือว่าคล้ายคลึงกัน แต่ประเด็นการเมืองทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลก็ได้ออกมาชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับส่วนใดทั้งสิ้น ก็เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาต่อไป มีการให้ข้อมูล มีการฟังข้อมูลต่างๆจากสื่อต่างๆให้เยอะขึ้น เพื่อที่จะทำให้การรับข้อมูลไม่คลาดเคลื่อนนะครับ แอดขอขอบคุณแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านที่รับชมคลิปทางช่อง Koh NSD ฝากแฟนวอลเลย์บอลกดไลค์กดติดตามกดแชร์รวมถึงให้กำลังใจโดยการสมัครสมาชิก หรือสนับสนุน Super Thanks ไว้พบกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ